สวัสดีค่ะ วันนี้บริษัท Grandline Innovation จะทำการทดสอบการเปิดเครื่องสูบน้ำผ่านระบบบริหารจัดการน้ำ RPRO ณ สถานีทดสอบของบริษัท โดยมีแพลนทดสอบความกว้างอยู่ที่ 30 เมตร ความสูงที่ 6 เมตร โดยเครื่องสูบน้ำในการทดสอบมีขนาด 1.5 คิว ซึ่งมีอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อคืออุปกรณ์ตรวจวัดระดับน้ำ กล้องวงจรปิด และเครื่องสูบน้ำ เพื่อเป็นการแสดงว่าระบบบริหารจัดการน้ำ RPRO สามารถส่งคำสั่งไปยังอุปกรณ์ได้ โดยมีรายละเอียดขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นตอนการเปิดเครื่องสูบน้ำของระบบบริหารจัดการน้ำ RPRO จะมีเงื่อนไขในการส่งคำสั่งดังต่อไปนี้ ทำการยืนยันตัวตนแบบ Two Step Verification ในระบบบริหารจัดการน้ำ RPRO เป็นเจ้าหน้าที่ที่ได้รับสิทธิ์ในสถานีนั้นๆ อุปกรณ์อยู่ในสถานะพร้อมทำงาน และควบคุมโดยส่วนกลางได้ เริ่มต้นที่หน้าสถานการณ์ภาพรวม ทำการค้นหาไปยังสถานีทดสอบ ระบบเปิดหน้ารายละเอียดสถานีให้ทำการกดไปยังอุปกรณ์เครื่องสูบน้ำที่ต้องการจะเปิด โดยทำการคลิกและเลือกดูข้อมูลอุปกรณ์ เมื่อทำการเปิดหน้ารายละเอียดอุปกรณ์แล้ว ให้ทำการตรวจสอบสถานะของอุปกรณ์ หากทำการตรวจสอบแล้วว่าพร้อมทำงาน ให้ทำการกดปุ่มเริ่มทำงาน ระบบแสดงข้อความเพื่อทำการตรวจสอบผู้ได้รับอนุญาตสั่งงานเครื่องสูบน้ำ ระบบแสดงข้อมูลระดับน้ำด้านในและด้านนอกอาคาร ระบบแสดงสถานะประตูระบายน้ำในอาคาร โดยสถานะประตูนั้นขออนุญาตทำการส่งสัญญาณมาแทน เนื่องจากพื้นที่สำหรับการทดสอบมีจำกัด แต่หากในอนาคตสามารถขยายได้ ก็จะทำการติดตั้งเพิ่ม ระบบแสดงกล้องวงจรปิดบริเวณเครื่องสูบน้ำ ระบบกรอกรหัสเพื่อสั่งงานเครื่องสูบน้ำ โดยนำรหัสจาก Google Authenticator จำนวน 6 หลักมากรอก ระบบส่งคำสั่งไปยังเครื่องสูบน้ำ เครื่องสูบน้ำทำการรับคำสั่งจากระบบ โดยไฟสัญญาณที่เครื่องสูบน้ำจะทำการส่งสัญญาณ เพื่อแสดงว่าเครื่องสูบน้ำกำลังทำงานค่ะ กลับมาที่ระบบ เมื่อระบบส่งคำสั่งไปยังเครื่องสูบน้ำสมบูรณ์แล้ว ระบบจะทำการเปลี่ยนสถานะของเครื่องสูบน้ำในระบบว่าเครื่องกำลังทำงาน เมื่อทำการเปิดเครื่องสูบน้ำสักระยะ ระดับน้ำในสถานีทดสอบจะลดระดับลง จึงถือว่าการเปิดเครื่องสูบน้ำสมบูรณ์